สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Just Think นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องข้อดีของการมีอาชีพอิสระนะครับ ในอดีตที่ผ่านๆมาเราก็เคยได้ยินนะครับว่าสมัยเรียนหนังสือเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่นี่ก็จะบอกว่าตั้งใจเรียนนะลูกจะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าได้ทำงานในตำแหน่งที่เป็นหัวหน้านะครับ ในองค์กรที่ใหญ่ๆ หรือหมายถึงว่าได้รับราชการในตำแหน่งที่สามารถเป็นผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานนั้นๆได้นะครับ แต่ว่า ต่อมาทุกวันนี้นะครับ เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะครับ วัยรุ่นหลายๆคนก็ คิดอยากจะ มีอาชีพอิสระเป็นของตัวเองนะครับ มีกิจการเป็นของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ถ้าหากว่าใครที่มีความคิดที่อยากเป็นนายตัวเองนะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องข้อดีของการมีอาชีพอิสระกัน ข้อหนึ่งก็คือมีเวลาที่ยืดหยุ่น ไม่ว่าคุณจะเปิดร้านเวลาไหนทำอะไร ถ้าเหนื่อยก็พักหนักก็ผ่อนหน่อย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถบริหารจัดการเวลาได้ด้วยตนเองมาก อ่า ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกับมนุษย์เงินเดือนที่ถึงวันเวลาวันทำการทำงานก็ต้องเดินหน้าเข้าออฟฟิศต้องไปนั่งทำงานให้ตรงเวลา ถึงเวลาเลิกงานก็กลับออกจากที่ทำงานเดินทางกลับบ้าน ก็จะวนลูปอยู่แบบนี้ ถ้าเหนื่อยก็อาจจะต้อง ยื่นใบลา บางครั้งก็ได้ลาบ้างไม่ได้ลาบ้างตามเหตุผลอันสมควรนะครับ ข้อที่สองครับก็บอกว่าสามารถเปลี่ยนบรรยากาศได้ตามใจชอบ ก็น่าจะหมายถึงคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะครับ หรือเป็นพวกนักเขียน นักแต่งเพลงอะไรพวกนี้ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงาน การ ออกไอเดียได้ ไม่ว่าจะอยู่ณที่ไหนก็ตามนะครับ ส่วนมากก็เห็นนั่งตามร้านกาแฟอะไรพวกนี้นะครับ หลายๆคนที่เขามีสมาธิสูงๆอะเนาะ เวลาไปนั่งร้านกาแฟเขาก็อาจจะมีไอเดียดีๆ หลังจากที่เขาได้ผ่อนคลายเต็มที่แล้วก็ได้นะครับ ส่วนถ้าคนที่ทำงาน อาชีพอิสระก็จริงแต่ว่าทำงานที่บ้านตัวเองนะครับ อันนี้ก็ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนสถานที่นะครับ อาจจะไม่ได้ประโยชน์จากข้อนี้เนาะ เพราะว่าบางทีกิจการของเราเป็นร้านอาหารหรือไม่ก็ ร้านขายอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ต้องอยู่กับที่นะครับ ข้อที่สามครับ สร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการที่เราเป็น พนักงานประจำเนี่ย เราก็ต้องอยู่ภายใต้องค์กรที่เขามี หัวหน้าบังคับบัญชาอยู่นะครับ การใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆ อาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่โดย ถ้าหากเป็นหน่วยงานที่มีหัวหน้าที่ เรียกได้ว่าเคี้ยวๆหน่อยฟิกๆหน่อยอย่างเงี้ย บางคนไม่เชื่อ ไอเดียของลูกน้องเลยก็มีนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเป็นกิจการส่วนตัวอันนี้แล้วก็ใช้ได้อย่างเต็มที่เลยครับ ไม่ว่าคุณจะคิดไอเดียในการผลิตสินค้าขึ้นมาใหม่ สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ อันนี้สามารถ create ได้เต็มที่นะครับ ข้อที่สี่นะครับ เขาบอกว่าเป็นการแต่งตัวที่สบายนะครับ เพราะว่าพนักงานออฟฟิศหลายๆที่นะครับ อย่างเช่นสาวโรงงาน ข้าราชการอย่างเงี้ย ก็จะถูกกำหนดให้ใส่ยูนิฟอร์มที่ถูกต้องตามระเบียบของบริษัทหรือหน่วยงานนั้นๆนะครับ ถ้าหากเป็นกิจการส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็เชิญใส่ได้ตามใจชอบเลยครับ ข้อที่ห้า ไม่ต้องอดทนกับคำบ่นคำด่าของเจ้านาย ข้อนี้นับว่าเป็นสวรรค์ชั้นประเสริฐที่สุดของคนที่เป็นนายตัวเองเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปทนกับคำบ่นคำด่าของใครที่บางครั้งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าพนักงานประจำหรือคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็จะต้องไปนั่งทนกับคำด่าของเจ้านาย ซึ่งบางทีเจ้านายคนนั้นก็ไม่ได้จ่ายเงินเดือนเราด้วยซ้ำเนาะ เป็นแค่ผู้บังคับบัญชา แต่ว่าเราก็ต้องฟังเขานะครับ ด้วยตำแหน่งหน้าที่นะ ข้อที่หกครับ ไม่ถูกกดดันจากวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่พึงประสงค์ ข้อนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าการมีวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย ถ้าเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ดี เช่นรุ่นพี่รุ่นน้องที่เคารพกันนะครับ หรือการมีวัฒนธรรมในการสร้างเสริมการพัฒนางานที่ดีนะครับ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับและปฏิบัติตามนะครับ แต่บางองค์กรนะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับ ในการที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่บางครั้งอาจจะเป็นการที่ต้องถูกนินทาว่าร้าย ในบางครั้งที่เราไม่อยากจะเข้าร่วมสังคม เราไม่อยากจะไปร่วมสังสรรค์ด้วย แต่ว่าถ้าหากเราไม่ไปเนี่ย เราก็จะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่เอาเพื่อนเอาฝูงอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อมีข้อดีแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีข้อเสียหรือข้อควรระวังไว้ด้วยนะครับ ข้อควรระวังในการที่จะทำงานในอาชีพอิสระนะครับ นั่นก็คือความเสี่ยงทางด้านธุรกิจครับ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงเสมอ อันนี้ก็ต้องขอให้คุณใช้ความระมัดระวังในการดำเนินธุรกิจให้มากที่สุดนะครับ เพราะกิจการของเราถ้าหากพลาด มันคือชีวิตของเราแทบจะทั้งชีวิต มันไม่เหมือนกับเราเป็นพนักงานประจำที่ถึงแม้บริษัทจะล้มละลาย หรือกิจการจะเจ๊ง เราก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรมากอย่างมากก็แค่ตกงานชั่วขณะ เดี๋ยวหางานใหม่ เราก็เริ่มต้นใหม่ได้นะครับ ข้อที่สองที่ควรระมัดระวังนะครับ นั่นก็คือเรื่องสุขภาพของตัวผู้ประกอบการเองนะครับ ที่จะต้องใช้ความระมัดระวัง อาจจะออกกำลังกายทุกวันเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย หรืออาจจะ ต้องทำประกันสุขภาพประกันชีวิตไว้ด้วยนะครับ เผื่อ รองรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในอนาคตที่เราไม่รู้ว่าเราจะมีโรคร้ายแรงแค่ไหนมาเมื่อไหร่ยังไง ถ้าหากเราไม่มีประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพสำรองไว้นะครับ เงินที่เราเตรียมไว้นะครับ เงินที่เราเก็บไว้ก็อาจจะทำให้สูญหายไปได้โดยง่ายนะครับ ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายครับ เขาบอกว่าคนที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ต้องมีเงินทุนสำรอง จริงๆก็ไม่จำกัดเฉพาะคนที่มีอาชีพอิสระนะครับ มนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็ต้องมีเงินสำรองไว้เหมือนกัน ซึ่งโค้ชการเงินหลายท่าน เช่น โค้ชหนุ่ม มันนี่โค้ชนะครับ หรือไม่ก็คุณเฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดี ก็ได้ให้คำแนะนำไว้ว่าอย่างน้อยคนเรานะครับ ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้ในกระเป๋าให้อุ่นใจอย่างน้อยต้องหกเดือน หรือจะให้ดีก็สิบสองเดือนไปเลยก็ได้นะครับ ยิ่งเป็นเจ้าของกิจการอันนี้ก็ต้อง มีทั้งทุนสำรองของกิจการและทุนสำรองส่วนตัวด้วยเนาะ เพราะว่าบางครั้งเราก็อาจจะเผลอเลอไปว่า เราเป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้มีกิจการอะไรใหญ่โตนะครับ ยังไงก็ สำรองไว้ในส่วนของกิจการแล้วก็ส่วนของส่วนตัวก็จะดีที่สุดนะครับ เป็นไงบ้างครับ ข้อดีของการมีอาชีพอิสระ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมครับ ในสิ่งที่ คนสมัยก่อนคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำ แต่ทุกวันนี้เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้ว สถานการณ์มันดีขึ้นแล้ว อาชีพอิสระก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ หากมีคำติชมอะไรก็ ขอให้ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง วันนี้ just Think ลาไปก่อน สวัสดีครับ